Test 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 สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวันนี้อยากจะลองอะไรที่มันแปลกใหม่ดูบ้างพลิกมุมกล้องให้มันแปลกๆอย่างนี้ไปเลยนะครับไม่ใช่เลยหรอกครับเพราะว่าของที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับคือเจ้าสิ่งนี้ครับ ใบมันใหญ่ครับอย่างนี้มันเต็มจอมันมองไม่เห็นกันเอาแบบนี้ให้เห็นชัดๆดีกว่านะครับแกะให้ดูเลยครับนี่คือกระเป๋าใบใหม่ล่าสุดที่ผมถอยมาครับกระเป๋า Lefight นะครับท่านที่เห็นได้ว่าสีสวยมากมองมันผ่านนึกว่าแบบกระเป๋าเล่นเกมอะไรพวกอย่างนี้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จริงมันคือกระเป๋าที่แบบก็ใช้ได้หลากหลายนะครับส่วนใหญ่กระเป๋าใบนี้คนที่เขาใช้กันคือใช้ไปออกกำลังกายครับจริงๆแล้วมันสร้างมาเพื่อแบบนั้นแต่ส่วนตัวผมเมื่อมองเห็นลองดูแล้วมันใช้ไปเข้าค่ายได้เลยครับอย่างแบบผู้ชายอย่างเราอย่างเงี้ยไปพักแรมไปพักต่างจังหวัดนะ5-7 วันใส่ของได้เพียงพอใหญ่จริงนะครับถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะแบบ 3-5 วันผู้หญิงของเยอะหน่อยประมาณนั้นนะครับนี่ผมให้ดูก่อนนะส่วนใหญ่ที่เขาใช้ก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับเก็บ สมมติว่านี่คือ แร็กเก็ตละกันจะไม้แบตไม้เทนนิสก็ตามนะครับเขาจะใส่กันแบบนี้นะครับปุ๊บแล้วมันโผล่มาข้างนอกไง คือพวกไม้แร็กเก็ตไม้แบตอะไรต่างๆพวกนี้มันยาวไม้เทนนิสไม้แบตนะครับเขาก็จะใส่กันอย่างนี้โชว์ข้างบนได้เห็นไหมจะอยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยกระเป๋าเป็นแบบเปิดขึ้นมาข้างบนนะครับทำให้ยาวพอที่จะใส่พวกไม้พวกอะไรต่างๆได้เขาก็เลยชอบใช้ในการออกกำลังกายกันนั่นเองนะครับออกกำลังกายพูดชัดพูดผิดไปเขาชอบใช้ในการออกกำลังกายกันนั่นเองครับผมเปิดให้ดูสุดแล้วกันนะครับนี่ กระเป๋าใหญ่มากด้านล่างดูเห็นไหมครับ แบะออกได้อีก พื้นกว้างมากครับใส่ของได้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับที่สำคัญนี่แหละคือสิ่งที่เฟี้ยวกว่าคนอื่นด้านล่างเห็นไหมครับนี่ ให้เดาว่าเป็นอะไรน่าจะรู้นะช่องใส่รองเท้าครับใช่ปุ๊บเปิดมานี่มันจะเป็นส่วนแยกครับมันจะมีผ้าตรงนี้อยู่มันจะรองเท้าเราจะไม่เข้าไปปนกับเสื้อผ้าด้านในเห็นไหมเมื่อใส่รองเท้าเป็นแนวตั้งขึ้นมาปุ๊บมันจะมาอยู่ข้างในอย่างนี้มันจะไม่โดนผ้าไม่โดนของอะไรข้างในก็จะไม่สกปรกนะครับและที่สำคัญก็คือมีตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมรูระบายอากาศสำหรับรองเท้านะเดี๋ยวกระเป๋าเหม็นเดี๋ยวรองเท้าเหม็นเดี๋ยวอับนะครับเขามีรูระบายอากาศมาให้พร้อมด้วยเฟี้ยวมากมาต่อครับด้านหน้าเห็นไหมครับเขาเขียนว่า sock zone ครับนี่ นะครับ sock zone ก็คือว่าใส่ถุงเท้านั่นเองนะครับเปิดซ้ายขวานี่ใส่เข้าไปข้างในตรงนี้ได้นะครับถ้า มีเป็นแบบถุงตะข่ายข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับอาจจะเอาไว้แยกมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันใส่แล้วไม่ใส่แล้วเราไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็เขียนไว้ sock zone ซึ่งจริงๆถ้าเกิดไม่ใส่ถุงเท้าใส่อื่นก็ได้ใส่อะไรก็ได้ใส่หูฟังใส่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับในกรณีที่ไม่ได้ใช้ไปเล่นกีฬานะ ด้านข้างนี้ก็มีกระเป๋านะครับนี่ เป็นกระเป๋าอีกหนึ่งช่องปั๊บสุดยาวมากยาวไปถึงก้นเลยเห็นไหมนี่ขยับอยู่ ด้านนี้ด้วย ปรับ ชุบทะดามเห็นไหมครับใส่ของได้หลากหลายมากครับอ๋อข้างในมีซิปด้วยผมลืมบอกไปนี่มีซิปนี่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีชั้นข้างในอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับคือผมรู้สึกว่ามันเป็นกระเป๋าที่ ใหญ่และก็อเนกประสงค์ใช้ได้หลากหลายนะครับอย่างที่ผมบอกไปส่วนมากคนใช้เล่นกีฬาแต่ถ้าไม่เล่นกีฬาไปเข้าค่ายไปค้างแรมด้านนอกไปพักต่างจังหวัดอย่างเงี้ย5 วัน 7 วันได้แบบสบายนะครับอุ้ยลืมมาดูด้านหลังโอ้โหนี่ นวัตกรรมเพียบดูครับอ๋อ อันดับแรกเลยครับตรงนี้ที่สัมผัสกับหลังเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บุเป็นนุ่มนิ่มทั้งหมดเลยนะครับผมรู้ว่าเนี่ยว่าเป็นอะไรมันเป็นโฟมเป็นผ้าระบายอากาศเป็นอะไรสักอย่างรู้แต่ว่ามันหนาขึ้นมาแล้วแบบกดลงไปแล้วนุ่มมากนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่พอสายสะพายด้วยนี่หนานุ่ม แจ๋วเจ๋งนี่แล้วก็ตรงนี้ครับด้านบนที่ถือหิ้วตรงนี้มีที่แขวนแยกทหารให้นี้ด้วยนะครับไม่รู้ใช้กรณีไหนเหมือนกันแต่เขามีมาให้แบบนี้ก็คงใช้ได้นะครับตัวนี้เก็บได้นะมีช่องถ้าไม่ใช้ก็เก็บเข้าไปได้อย่างนี้ โอ้อย่างเท่จำยี่ห้อนี้ไว้เลยนะครับบอกเลยอนาคตดังแน่นอนครับ Lefight นะครับว้าวและเห็นแบบนี้นะครับสีมันฉูดฉาดจู้จ้าใช่ไหมครับบางคนอาจจะไม่ชอบอยากได้ดำล้วนขาวล้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงตอนนี้มีทั้งหมด8สีให้เลือกด้วยกันนะครับ8สีเลยครับเพื่อนๆชอบสีไหนจัดได้นะครับ อยากเห็นไหมว่าจะเป็นยังไงมาดูกันอ่ะเพื่อนๆช่วยตะแคงหัวกันดูหน่อยแล้วกันนะครับเวลาใส่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เท่ หลายคนจะบอกกระเป๋าปรับระดับได้ตรงนี้นะครับเอาจริงๆนะกระเป๋าทุกใบที่ผมเจอมาบนโลกเนี้ยแทบจะปรับได้ทั้งนั้นแหละไม่รู้บอกทำไม <laughs> แต่ก็บอกไว้เดี๋ยวมันไม่ครบเครื่องนะครับอ่ะเอามาอีกที่ไปข้างหลังอยู่เป็นอย่างนี้ เท่นะส่วนตัวผมมองว่าเท่ มันดูไม่เหมือนกระเป๋าธรรมดาทั่วไป มันดูไม่แบบเรียบ มันดูแบบเฮ้ย มีตรงแบบโค้งเว้าสีสวยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าโอเคเลย ใส่ไปไหนคนก็มอง คนก็แบบ เฮ้ย สมมติว่าเราเล่นใส่ไม้แบตหรือว่าแร็กเก็ตเทนนิสมา เดินเข้ามาอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บคนเฮ้ยไอ้นี่เก่งแน่นอน กระเป๋าสวย <laughs> แม้ว่าฝีมือจะไม่เก่งก็ตามขอกระเป๋าเท่ไว้ก่อน ประมาณนั้นนะครับ เท่นะ ชอบชอบชอบวู้ ห้องตัวดีด้วย <laughs> ใช้เวลาไปลูกเสือเวลาไปเดินทางไกลอย่างเงี้ยสบายคนอื่นเขาถือหนักกันอุลากหนักเราเนี่ยคล่องตัวดีฮึบฮึบฮึบสุดยอดเลยวู้นี่แหละครับกระเป๋า Lefight ผมแนะนำในวันนี้ครับเฟี้ยวมากบอกเลยชอบสีไหนก็จัดได้นะครับถ้าสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับหรือว่าสินค้าที่ผมแท็กไว้ให้ไม่ใช่ตะกร้าดิลิงก์ใต้วิดีโออันนี้มาใน YouTube ขอโทษครับลิงก์ใต้วิดีโอผมที่ description นะครับหรือว่าสินค้าที่ผมแท็กให้ที่มันจะเด้งขึ้นที่มุมของจอแหละครับนั่นแหละนะลองไปดูได้นะครับเยี่ยมสุดยอดวู้ นี่แหละมีกระเป๋าไปใช้เข้าค่ายแล้วครับผม เข้าค่ายลูกเสือดีกว่าอายุเท่าไหร่แล้วหมดวัยลูกเสือนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดได้นะครับตัวนี้ถือว่าเล่นกีฬาก็ได้เยี่ยมติดไว้ใบหนึ่งไม่เสียหายเชื่อผมถึงเวลาได้ใช้จริงแน่ตัวนี้ว้าว